กำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังถ้ำผาแดงนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำถ้ำหนึ่งที่อยู่ ตรงกลางนะครับ ปากถ้ำอยู่ตรงกลางของภูเขาครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ และสีสันบรรยากาศในระหว่างการเดินทางไปยังถ้ำต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ออกจากถ้ำจำหม่าฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็กำลังจะเดินทางไปยังถ้ำผาแดง ก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ กับ khomsan channel ครับ บรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นนะ ครับ อ่ะกำลังจะเดินทางเข้าไปยังที่ถ้ำ ถ้ำผาแดงนะเห็นไหมเห็นรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์สามคันที่กำลังจะเข้าไปนะตรงนั้นเป็นถ้ำผาแดงครับ โอเคนะตรงนี้เป็นโรงเรียนเก่าครับชื่อว่าโรงเรียนแม่เมยนะครับสาขาแม่เหล็กนะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ทิ้งร้างไปแล้วนะครับ ดูด้านซ้ายมือขวามือของผมเห็นไหม นี่คือปากทางที่เข้าไปยังตัวถ้ำของถ้ำผาแดงครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่หน้าถ้ำกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ khomsan channel ครับ ก็โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้า ถ้ำของถ้ำผาแดงนะฮะสังเกตดู บริเวณหน้าผาเห็นไหมฮะโน่นครับ สูงลิบเลยนะ ก็เดี๋ยวก็ นี่คือปากทางนะครับทางที่จะมาเข้าถ้ำนะ ถ้ำผาแดงครับก็เดินทางออกจากด้านข้างของโรงเรียนแม่เมยนะครับสาขาแม่เหล็ก เก่านะซึ่งเป็นโรงเรียนที่ร้างนะครับ ก็ ถนนก็เข้าด้านข้างของโรงเรียนนะครับเราเดินทางมาเรื่อยๆครับระยะทางเข้ามาก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเข้าไปที่ อ่าหน้าถ้ำของถ้ำผาแดงครับซึ่งเป็นถ้ำถ้ำหนึ่งที่ อยู่มีความสูงนิดนึงนะฮะแต่ก็คิดว่าคุ้มค่ากับการเดินทางเข้าไปข้างบนนะเดี๋ยวต้องดูสภาพบรรยากาศนะครับนี่คือทางเดินเข้าไป ที่บริเวณ นั่นด้านหน้าถ้ำของถ้ำผาแดงครับ สูงลิบ ตอนนี้เรามาช่วงของหน้าร้อนนะครับก็จะได้เปรียบเรื่องการทัศนวิสัยในการมองเห็นนะ ก็ถ้ามาหน้าฝนหรือหน้าหรือว่าหน้าปลายฝนต้นหนาวก็ มันก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าที่ปกคลุมหนทางทางเดินนะแต่ก็ แลกกันครับหน้าฝน กับหน้าปลายฝนต้นหนาวก็จะมี ต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวมากกว่านะครับดูสบายตาสวยงามนะ ตอนนี้มาช่วงมีโอกาสได้มาช่วงของช่วงของ หน้าร้อนครับ สภาพก็อย่างที่เห็นบางที่พื้นที่ก็โดนไฟป่าบ้างนะ โอเคครับเดินทางต่อครับ นี่คือถ้ำผาแดงนะ
สโลแกนเขาคือไฟมาป่าเป่งมดส้มเป้งผักหวานปง
ฮะ พอไหมเข้าไปอะ
นะสโลแกนไฟป่า
เออว่ามา
เออ เขาบอกว่าไฟมาป่าเป่ง
เออ
มดส้มเป้งผักหวานปงอืม
เออ
ครบสุดเลย
ไฟมาไฟป่านะไฟมา
ไฟมาป่าเป่ง
ป่าเป่งป่าเป่งไม่ถึงว่าป่าโล่งนะฮะ
มดส้มเป้งก็คือมดส้มไข่นะครับ
มดส้ม เออมดส้มออกไข่นะมดส้มเป้ง
มดอ่าผักหวานปงอ่า
ผักหวานโป้ง
ครับผักหวานคือผักหวาน
ผักหวานออกนะโอเค
ออกละ ออกยอดละ
นี่คือสโลแกนนะ เปิ้งเขาเผาป่านะครับโอ้มีนกป่าด้วยนะเห็นไหม
อันนี้คือสโลแกน
มีนกป่าบินไปด้วย
การเผาป่า
เมื่อกี้อยู่ที่หน้าถ้ำจำหมากฟ้าก็มีรอยสัตว์ของพวกไก่ป่านะฮะ
ป่าเป่งมดส้มเป้งผักหวานปง
ก็โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นผาแดงละ เดินขึ้นไปครับ โอ้ เห็นแล้วฟินเลย ขับเดิมๆมาแล้วครับลุงวี <laughs> นี่ขึ้นนี่ ปากถ้ำอยู่บนนั่น วันนี้เรามาพร้อมยิ่งกว่าเดิมนิดนึงครับคือมีเชือกเข้ามาด้วยนะไม่ก็ลุงวี <laughs> ก็ อ่ะโอเค เป็นเส้นทางขึ้นครับความจริงปากถ้ำมันอยู่ด้านบนนี้นะฮะเห็นไหม ตรงนี้ครับ นิดนึง แต่ว่าไปตรงนี้มันจะมีพวกต้นหญ้าที่มันเป็นต้นหนามอยู่นะ ก็จะเป็นอันตรายมากกว่าก็ต้องอ้อมครับต้องเดินอ้อมครับตรงนี้ฮะ
นี่ต้องไปแต่งใหม่
นิดนึงไม่เป็นไรไม่ไกลนะโอเค ดูทางที่ผมขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้ ถ้ำผาแดงนะ ก็โอเคครับเดินทางต่อนะ ดูสีสันระหว่างการเดินทางมายังถ้ำผาแดงดีกว่านะครับว่า จะ ต้องทรหดอดทนขนาดไหน เดินไปครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมก็ขึ้นไปอยู่ตรงโน้นต่อนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะถ่ายถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้ขออนุญาตเดินขึ้นไปก่อนนะ
นี่ผมเป็นนะครับ ไฟไหม้ครับผมเป็น
กล้วยป่า
ไม่ปลาอะไรครับ
ผา
อ๋อ
ที่ตอนนี้ตอนนี้ไปกล้วยผา
กล้วยผา
เนี่ยนี่นี่นี่เอาหัวมันไปใส่กระถางไว้ที่บ้าน
อืม
หัวเล็กๆนี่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 
มันจะตายนะเพราะว่ามันโดนไฟไปแล้วครับเนาะ
เป็นยัง
ช่วยตายยากครับ คล้ายๆกล้วยนวลนะเนาะ
นี่ เวลามันออก ออกงวงออกสีแบบนี้ที่ออกเนี่ยแล้วมันจะมีเม็ดเม็ดร่วงลงมามันจะออกทั่วไปหมดเลย
อ๋อเป็นเม็ด อ๋อ แล้วมันผิวไฟอย่างไฟด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เราก็
อ๋อ
กำลังจะเดินทางขึ้นไปยังถ้ำผาแดงนะครับก็เดินทางก็จะลัดเลาะตามเขานี้ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ไต่ผาตรงนี้ยากหน่อยนะ
ออกมา
ตรงนี้ก็จะลงยากหน่อย
ลงมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมา
ไม้อันนี้จำได้นะ
มาหน้าหน้านั่น
<laughs> อุ้ยจำไม้อันนั้นได้เหรอ <laughs> ยังอยู่นะ <laughs> ไม้ไม้เห็นไม้ไผ่ได้ไหมฮะตรงนั้นแหละ ก็คือเมื่อก่อนผมใช้ลงมานะ <laughs> ผมใช้ลงมา อ่าโอเคก็จะเดินทางลัดเลาะขึ้นไปนะครับปีนผาตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นนะฮะ ที่มันจะมีตรงนี้เป็นคล้ายๆเหมือนว่าเป็น อ่ามีศาลาพักอยู่ตรงตรงหน้าถ้ำนะก็เดี๋ยวก็ขึ้นไปครับ ดูคุณบิวแล้วก็พาลุงวีขึ้นครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่ยัง หน้าถ้ำผาแดงนะดูครับ ผมขอเก็บคลิปบรรยากาศนะฮะตรงนี้ครับที่ถ้ำผาแดงไว้นะ นะดูครับ ใช้เวลานะเป็นยังครับ ก็ดู ลักษณะที่ขึ้นไปนะเห็นไหมขึ้นไปจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนลงมาก็เอาเรื่องฮะ ก็เดี๋ยวดูนะครับก็วิธีขึ้นไปว่า จะยากลำบากแค่ไหนนะก็ต้องติดตามรับชมกันได้ฮะ หาเหลี่ยมหามุมหาเหลี่ยมหาลายก่อน ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบ สุดยอด ตรงนั้นเป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับ ตรงนี้นะ ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนลงอ่ะตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึง นะก็โอเคครับ ก็เก็บเป็น บรรยากาศนะฮะระหว่างการเดินทางเข้าไปยังที่หน้าถ้ำของถ้ำผาแดงนะฮะเดินทางออกมาจากถ้ำจำหม่าฟ้านะฮะ ตอนนี้มันถ้ำที่สองครับที่ถ้ำผาแดงครับ khomsan channel ครับ ขึ้นไปแล้วนะ โอเค นู่น เดินทางต่อครับ ดูที่ทางที่ผมขึ้นมาเห็นไหมต้องปีนผาขึ้นมานะครับ ปีนหน้าผาขึ้นมาครับค่อนข้างขึ้นก็ยากแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีว่าตอนลงมันจะยากขนาดไหนนะ โอเคตอนนี้ก็กำลังจะปีนผาขึ้นไปนะครับ นะ ถ้ำอยู่ด้านบนครับ ก็กำลังจะปีนผาขึ้นไปนะฮะเห็นผาเห็นผาไหม สุดยอด โอเคครับเดินทางต่อนะผมก็เก็บภาพเป็นระยะเป็นระยะเป็นเป็นระยะระยะนะครับ เป็นช่วงๆนะฮะที่นี่ผาแดงครับ ผมกำลังยืนอยู่หน้าผานะเดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นไปก่อนครับ ลมแรงมาก สุดยอด โอเคครับผมขึ้นมาอยู่ที่บริเวณปากถ้ำแล้วนะฮะ ปากถ้ำของถ้ำผาแดงครับ ก็ดูมันจะมีขึ้นมามันจะเจอ นอกจากจะผ่านอุปสรรคในทางขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะสังเกตดูทาง ที่ขึ้นมา ปีนหน้าผาขึ้นมานะครับ ตรงนั้นก็จะมีแก่ง โค้งอันหนึ่งตรงนี้เป็นปากปากรูถ้ำนะฮะปากเล็กครับ เห็นไหม แล้วก็ปากถ้ำจริงๆอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย นี่คือถ้ำผาแดงนะ คนรอถ่ายรูปอยู่นะฮะ ตามสบายตามที่ ทางลงไปยังที่ถ้ำผาแดงครับดูถ้ำนะ ป๊าดสูงเร็ว ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ในการขึ้นมานะตรงนี้เป็น อ่าเป็นศาลาเก่าน้องวินไหมก็
ศาลาเก่า
เป็นศาลาเก่า
เป็นร้อยกว่าปีแล้ว
ตรงนี้นะครับ ดูตะปูที่เขาตอกนะฮะเห็นไหมเป็นตะปูจีนนะครับ ก็สันนิษฐานว่าอาคารนี้คงจะสร้าง สร้างมาหลายหลายร้อยปีแล้วนะฮะ ดูไม้ครับ จะเอาไม้ด้วยต้นหลุมไม้ได้ไหมแต่ นะ ก็ว่าเอาไม้หน่อย
ไม้ตังลุมกันไม้ตังลุมนี่ขึ้นมากัน
ฮะ เอาหลุมขึ้นมาทำไว้เนาะอ๋อนะ
คนแต่ก่อนก็จะดึงขึ้นมาเนี่ยกัน
เอามาช่วยกันดึงขึ้นมาเนาะอ๋อนะ อันนี้ก็จะเป็นอินแขวนเห็นตีนี่ก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมเห็นก้อนหินที่วางเนี่ย ลักษณะเหมือนธาตุอินแขวนเลยนะตรงนี้เป็นไม้เก่าเลยนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะฮะแต่ว่าการเข้าไม้หรือว่าอะไรก็อาศัย การตอกลิ่มนะฮะเจาะทะลุเสาแล้วก็การตอกลิ่มเข้าไปเห็นไหม แล้วก็มีตะปูจีนนะครับตอก เป็นจุดเป็นจุดนะฮะเห็นไหมก็ถ้าเป็นสมัยปัจจุบัน ก็คงจะใช้ตะปูอีกอย่างหนึ่งนะ แต่นี่ก็เป็นการเข้าไม้ เจาะร่องริมไม้ทั้งหมดเลยเห็นไหม ข้างบน สุดยอด ใครจะมาพักที่นี่กับพูดเนาะ ก็สมัยก่อนนะครับคิดว่าคนที่จะอาศัยอยู่ตรงนี้ นะฮะก็จะมี ขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> หรือว่าจะเป็นจะเป็นตีสถานตี เป็นคล้ายๆเหมือนหิ้งเหมือนศาลก็ได้เนาะ
แต่ก่อนนะแต่ไม่จำเป็นแต่บอกว่าแต่ก่อนนะ
ครับ
เป็นมาลบ มันแบบ ลบดูดูมันลบดูมันใช้ดูมัน
อ๋อคนสมัยก่อนมาสงครามเนี่ยตรงนี้เนาะ
ครับ
ก็โอเคนะเมื่อกี้แบตเตอรี่หมดครับก็ขออนุญาตเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วก็ที่นี่คือถ้ำหน้าปากถ้ำของถ้ำผาแดงนะฮะถ้ำที่ขึ้นยากที่สุดในบรรดาถ้ำของที่ บ้านแม่เหล็กนะฮะ ปากทางข้ามปากทางเข้าถ้ำครับ โอเค โอ้ไฟฉายวะ โอ้ ลืมไฟฉาย แป๊บนึง โอเค ขออนุญาตเซตตัวอีกครั้งหนึ่งลืมไฟฉายลืมได้ไงกับมู นี่คือปากทาง อ่า ยังที่ ถ้ำผาแดงครับ โอเค ผมทำครับ ตรงนี้ชันหน่อยครับ เห็นไหม นี่คือปากทางที่ผมเข้ามานะฮะ ปากทางที่ลงมาเมื่อกี้นะครับเห็นข้างบนไหมสูงนะฮะสูงเร็วครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปากรูถ้ำเข้ามาอีกที่หนึ่งตรงนั้นก็ด้วยเช่นกันครับ นี่คือถ้ำผาแดงนะ ภายในถ้ำก็จะเป็นลักษณะของหินประเภทอย่างนี้นะฮะ เราต้องดูก่อนนะครับว่าจะสวยงามหรือเปล่ายังไงนะครับ ที่นี่เขามาเอา อ่าที่มูลค้างคาวขี้ค้างคาวนะ ตรงนั้นมีไม้พาดขึ้นไปนะคิดว่าน่าจะมาเอา รังอะไรสักอย่างนะครับตรงนู้นนะคนที่ขึ้นได้นี่สุดยอดครับ เห็นไหมเขาใช้ไม้อย่างเงี้ยขึ้น ไม่รู้ว่าเขาใช้วิชาไปเรียนวัดเส้าหลินที่ไหนมานะครับ ก็สุดยอดครับ นี่ฮะถ้ำผาแดงครับ ขออนุญาตเช็ดตัวสักครั้งนึง เช็ดกล้องสักครู่นึง สุดยอดนี่คือถ้ำผาแดงครับอันนี้บันไดอย่างโอ้
บันไดมาหาที่
ดูขึ้นขนาดนี้เลยนะ
เออนะ
สุดยอดขึ้นไม่ได้ใดเนี่ย มีรองเท้าเลยนะ ที่เกิดอยู่ผมเอาเหรอ เขามาเอามูลค้างคาวเห็นไหมเราเห็นไม้พาดที่เขาพาดขึ้นไปไหมครับไม่รู้เขาขึ้นไปได้ยังไงนะขนาดผมปีนหน้าผาขึ้นมายังเป็นสิ่งที่ทุลักทุเลพอสมควร อันนี้ก็ปีนขึ้นไปครับ นี่คือถ้ำผาแดงนะดูสูงเร็วเลยครับมีปากปล่องขึ้นไปข้างสูงข้างบนนะเห็นไหม ด้านบนก็มีมีค้างคาวอาศัยโอ้ยังมีขึ้นไปข้างบนนี่ฮะ ไม่ยังปาดข้างบนอยู่เนี่ยอุ้ย
ไม้ยังมี สูงนะ
สุดยอดสูงเร็วแล้วเขาไม่ได้ไรวะ เก่งอ่ะ
มันไปเอาขี้ค้างคาว มันไปเอาตามซอกไอ้เนี่ยกันแบบ
อ๋อนี่นะ
มันร่วงลงมาเนาะ
อ๋อเขาขึ้นไปเอามูลค้างคาวนะฮะ เป็นอาชีพที่เสี่ยงเอามากๆเลยนะเห็นไหม สูงเร็วครับ ตรงนี้มีหินหินย้อยส่วนหนึ่งนะ ถ้ำนี้ไม่ลึกนะ ไม่ลึก
ก็นั่น
วางไปขี้ค้างคาวโอ้ยนี่ นี่คือน่าจะเป็น สวยที่สุดในถ้ำผาแดงแล้วนะฮะ มีโพรงขึ้นไปนะฮะก็มีช่างเขา ชาวบ้านนะครับขึ้นไปหามูลค้างคาวตามซอกหินด้านบนที่ขึ้นไปนะฮะก็เป็นสิ่งที่น่าสูงชันเอามากๆนะฮะเป็นอาชีพที่เสี่ยงเอามากๆด้วย ถ้ำผาแดงครับ ก็โอเคนะอาจจะไม่มีหินงอกหินย้อยนะครับแต่ว่า มาดูเก็บรายละเอียดทางถ้ำนะครับ ที่ที่ใครอาจจะ ไม่เคยขึ้นมาหรือว่ามีโอกาสน้อยที่จะขึ้นมานะครับทางขึ้นลงก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากพอสมควรเอาเรื่องครับ นี่คือถ้ำผาแดงครับโอเคครับ โอเคครับ
เนี่ยไม้พาดเลย ลุกขึ้นได้เลย
มีอะไรบ้างเดี๋ยว ตอนนี้ก็ยังมีไฟพาดขึ้นไปเก็บ มูลค้างคาวอยู่ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้ไงนะ ยอม ใจต้องเด็ดเลยนะเนี่ย โอ้โห ก็ดีลองขึ้นไปไม่มีอะไร
ขึ้นได้ก่อน
น่าจะ
ขึ้นกัน ฮะ
ฮะ ไม่มันมีอะไรบ้างอะข้างใน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะ เข้าไปข้างในใช่ไหม มันเข้าไปข้างในเหรอ โอเคโอเค
ไม่กลับไม้ออก
หืม ไม้เหรอ อะไรเหรอ ด้านล่างเหรอมันยังลง อ๋อมันยังลงไปได้อยู่เหรอ
ใช่ มันคงไม่มีอะไรแล้วผมว่า
อ๋ออ๋อ
นู่นอ่ะ
เขาไปเอามูลค้างคาวมั้ง อ๋อนี่นะ รอดไปได้ไงวะ ครับ อ๋อตรงนี้มีโพรงเข้าไปครับ นี่นะ มันต้องลอดเข้าไป โอเคนี่ มันไปได้แต่มันลงไปด้านล่างไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่ได้ไม่ได้ลงละ ไม่มีอะไรแล้วมีแต่ไม้เฉยๆ ไม้เฉยไม่ลงไปดีกว่า มันไม่มีหินงอกหินย้อยเลย ก็นี่คือบริเวณภายในถ้ำของถ้ำผาแดงนะ ก็ไม่มีอะไรครับเป็นถ้ำโขดหินที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคก็มีหินยอกหินง้อยหินย้อยตาม มุมของถ้ำนะฮะนิดนิดหน่อยครับ ก็โอเคนะครับเก็บเป็นภาพตัวอย่างนะครับที่ถ้ำแห่งนี้ครับ ถ้ำผาแดงครับผม ดูก้อนหินที่ผมเหยียบเห็นไหม ยอดโอเค เดินทางออกก่อน ปึ๊บ เขาลั่นเลย <laughs> ก็โอเคครับที่นี่คือถ้ำผาแดงครับ ไป เดินทางต่อครับ ก็จะดันกเดินทางออกไปที่ถ้ำอื่นต่อไปนะฮะ โอเคครับถ้ำอย่างตรงนี้ ถ้ำต่อถ้ำน้ำลอดเนาะ โอเคครับเดี๋ยวก็อาจจะพักก่อนหรือว่ายังไงลุงวิแล้วแต่หรือว่าไปที่นู่นแล้วกินข้าวนู่นกันนะ เนาะ โอเคครับก็
มันมีหน้ามีอย่างอากาศมันเย็น
อ๋อครับโอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับที่นี่คือถ้ำ ผาแดงนะฮะถ้ำผาแดงครับตั้งอยู่ มันตำบลอยู่เนาะตำบลต้นตำบล
ไอ้ตำบลหาเงินนั่นก็
ตำบลหาขุมเงินนะครับ แม่ทาเนาะ จังหวัดลำพูนครับ khomsan channel ครับ <laughs> โอเค สุดยอด
อืมมันจะลั่นลงมาถึง
อ๋อ
ลั่นลงมาเลย
ผาแดงนี่คือผาผาเปิ้นห้ามห้ามคือมาหน้าฝนนี่ครับลุง
เนี่ยถ้าหน้าฝนนะมันผามันโดนน้ำเซาะน้ำอย่างมัน
อ๋อ
มันจะลงมา
มันก็เลย หินก็เลยตกไป
เนี่ย
มันเป็นอะไรนะ
เขาเลยเรียก
หินมันจะพังลงมาเฮีย
ภูเขาหินปูนเนาะ
อ๋อ ก็ที่นี่ครับเป็นถ้ำผาแดงชื่อที่มาก็เวลาหน้าหน้าฝนหรือว่าหน้า หน้าฝนนั่นนะฮะเวลาน้ำเกิดชะเชาะ ชะล้างตรงบริเวณหน้าผาเข้าไปผามันก็ ดินที่หน้าผามันก็จะหลุดลงไปครับ เขาเลยเรียกว่าที่นี่ว่าถ้ำผาแดงนะฮะ ตรงนั้นก็มีเงื้อมผานิดนึงนะฮะ ถ้ำผาแดงอยู่ครับ ก็โอเคนะครับดู ทางลงนะเห็นไหมยากมากเลยนะครับที่ผาแดงครับ ขึ้นนะพอง่ายอยู่นะฮะแต่ว่าตอนลงยากมากครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับขออนุญาตเก็บกล้องก่อนแล้วก็ลงไป นะด้านล่างก่อนนะครับเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีครับ khomsan channel ครับ บรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นครับ ที่นี่ถ้ำผาแดงนะฮะ จังหวัดลำพูนครับ โอเคนะก็ปีนลงมาได้อย่างทุลักทุเล <laughs> พอสมควรมีอาการแข้งสั่นขาสั่นบ้างนะ <laughs> เฮ้ยบิวเก็บภาพภาพตอนไอ้ขาสั่นเหรอวะ ฮะ ฮะบิว บิวเก็บภาพตอนพี่ขาสั่นเปล่าวะ ได้เหรอ <laughs> โอเค เดินทางต่อนะ ดีบ้างครับ ก็นานๆไหนได้มาปีนป่ายสักครั้งหนึ่งนะครับก็ สุดยอดจริงๆนะฮะก็โอเคครับเดินทางต่อครับไปยังที่ ถ้ำน้ำลอดนะฮะถ้ำน้ำลอดหรือว่าถ้ำต้อนะฮะก็ต้องดูอีกทีครับ สุดยอดครับถ้ำนี้ถ้าใครจะเดินทางขึ้นมาถ้าเกิดว่าชอบ adventure นะโอเคเลยนะแต่ว่าถ้าจะชอบแบบ หวังผลภายหน้าหมายถึงก็หวังผลที่จะเห็นอะไรต่างๆเช่นหินงอกหินย้อยก็ ขอผ่านไปก่อนนะครับถ้ำนี้นะครับเพราะว่าการเดินทางขึ้นมายังถ้ำผาแดง ยากลำบากมากครับ นู่นเห็นไหม โอ้ยสุดยอด โอเคครับก็เก็บเป็นสีสันระหว่างการเดินทางนะครับอาจจะถ้ำอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะแต่ที่สำคัญก็คือการที่เราได้เริ่มจะ ที่จะเดินทางมาสำรวจนะครับ ก็ความสุขก็อยู่ที่ระหว่างการเดินทางไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไปนะ โอเคครับผม ก็เดินทางต่อครับ